พี่ ได้อะไรบ้าง
ตังครับ
ฮะ
ตัง
ได้ตังค์ เขาเขาเขามาโยนตังค์ทำไมอ่ะ เนี่ย
ก็ลอยอังคารนะ
ลอยอังคารนะฮะ
ใช่ครับ
เจอเยอะไหมพี่ข้างล่าง
ก็มีเยอะแต่น้ำแรงพัดไปหมดเลย
โอ้ ก็ดำดำหาหาหาเหรียญนะครับผม ข้างล่างลึกไหมพี่ข้างล่าง
นี่ยังระดับนี้
ระดับ แต่น้ำมันแรงนะ
ใช่ครับ มันจะเริ่มเป็นช่วงพี่เพราะว่ามันเป็นหินทั้งหมดเลย
เป็นหินหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ วันหนึ่งนี่ดำได้ถึงร้อยไหมพี่
ก็ถ้าเอาจริงเอาจังก็
อ่าถึงเลยเหรอ
สองร้อยสามร้อยได้อยู่
โอ้โห
ก็แต่ละที่ก็มีเยอะทั้งใหม่ทั้งเก่า ทั้งเหรียญลอยกระทงก็มี
อ๋อ ครับผม น้ำน่าเล่นนะพี่นะอากาศร้อนวันนี้
ใช่ครับ
เป็นผมนี่ไม่กล้าโดดนะน้ำมัน
ดูไม่ได้พี่หิน
<laughs> น้ำแรงอะ